สายต่อไปมาเป็นที่เรียบร้อยสายจากคุณนิวนะครับเรื่องนี้นิวบอกว่าเจอมาด้วยตัวเองเลยฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดที่โรงแรมอย่างที่บอกไปในจังหวัดพิษณุโลกเนาะ นะครับผ่านมาอุ้ยแค่ปีเดียวครับเรื่องที่ให้ชื่อว่าแค่แกล้งเล่นเท่านั้นเองตอนนี้นุอยู่ในสายไม่ใช่นุสิน้องนิวอยู่ในสายไปที่เรียบร้อยสวัสดีครับนิว
สวัสดีครับพี่ตั้ม
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่ง1 ปีที่ผ่านมาที่คุณไปเจอมาที่โรงแรมใช่ไหมแต่ไม่ต้องพูดถึงชื่อโรงแรมนะ
ใช่พี่ อ๋อไม่บอกละกันครับ
ดีมาก
ครับ
ค่อยๆเล่าแบบรายละเอียดให้พี่ได้แบบขนหัวลุกขนหัวตั้งสักหน่อยเรื่องที่บอกว่าแค่แกล้งเล่นเนี่ยนิวไปเจออะไรมาครับ
ครับ ครับ คือผมขอเท้าความก่อนละกันนะครับพี่
ได้สิ
เมื่อกลางปีที่แล้วน้องผมมีโอกาสนะครับพาน้องชายไปสอบกพที่ จังหวัด ขอนแก่นในภาคอีสานน่ะ
อืม
พื้นเพผมเป็นคนสุโขทัยแต่ว่า วันนั้นน่ะ เผอิญว่าขากลับอ่ะ มันมามืดที่พิษณุโลก
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะจองโรงแรมไว้เหมือนว่าจองพักนอนพิษณุโลกก่อนคืนนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จองผ่านแอปนะครับแอปหนึ่งอะไรผมก็ไม่เคยพักที่มาก่อนเลยนะครับพี่
อืม
อยู่ในย่านในเมืองนั่นแหละครับในกลางเมืองนั่นแหละครับ
อืม
ทีนี้ พอผมเข้าไปเช็คอินประมาณสัก3 ทุ่มได้นะฮะถึง 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ห้องนี้จะอยู่ชั้นสองผมจำเลขห้องได้เลยบอกได้นะพี่เนาะเลขห้อง
พูดสิพูดสิ
เลขห้องมันชื่อห้อง214พี่
เอาละ214
ครับลักษณะของห้องก็คือมันเป็นห้องคอนเน็กอะครับพี่ตำพอนึกภาพออกไหมฮะ
ติดกัน
ห้อง จะไม่มีลงอาจจะไม่มีระเบียงนะห้องที่ผมพักอะ
ครับ
แต่ว่า พอเข้าไปในห้องอะมันจะมีประตูที่ติดอยู่กับอีกห้องหนึ่งไงพี่แต่เปิดไม่ได้ล็อกไว้อะไรเงี้ย
อือฮึ
เป็นประตูเลยนะครับเห็นเป็นประตูไม้นี้เลยแต่ว่ามันจะเปิดไม่ได้เหมือนมันจริงๆมันทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้เนาะ
ครับ
ลักษณะก็คือ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองเปิดมาใช่ไหมห้องจะอยู่หัวมุมก็คือ เราก็ต้องเลี้ยวขวาพี่เดินไปอีกไม่กี่ก้าวประมาณ10-20 เมตรอะ
อืม
แต่ว่ามันจะผ่านห้องห้องหนึ่งที่ เป็นประตูที่มันติดกันแต่เราเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับห้องผมมันจะอยู่หัวมุมแต่ห้องที่ติดกันอ่ะมันจะอยู่หน้าลิฟต์ขวามือนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ โอเค
ก็ ตอนที่ผมเข้าไปเช็คอินนะพี่ ก็ไม่มี เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรไปกับน้องชายสองคนเนาะ ครับพักพันเป็นผู้ชายสองคน ทีนี้ ผมก็เช็คอินอะไรเรียบร้อยเอาของเก็บแต่ว่าบรรยากาศของโรงแรมอ่ะมันจะเป็นโรงแรมที่ มีอายุหน่อย ว่าเก่าๆหน่อยแล้วก็ไฟทางเดินเขาก็จะเหมือนประมาณว่า เขาจะเปิดดวงเว้นดวงนะพี่
อืม
สลัวสลัวก็แต่ ผมก็ไม่ ได้เอะใจไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยครับเข้าไปครั้งแรกอ่ะไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัดหรือใดๆทั้งสิ้น
เฉยๆชิลๆ
ใช่แต่ว่าสังเกตแค่ว่าเฮ้ยประตูอะไรวะมันแบบเหมือนเป็นคอนเน็กอย่างเงี้ยพี่ ผมก็เปิดห้องเข้าไปขวามือจะเป็นห้องน้ำนะครับเนาะ เดินเข้าไปหน่อยขวาแล้วก็ติดห้องน้ำก็จะเป็นเตียงแล้วก็จะมีทีวีมีตู้เย็น
อืม
ผมก็เลย เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยก็เลยเอ๊ะโทรก็เหมือนประมาณว่า ไหนๆก็มาพิษณุโลกละก็เลยลองโทรนัดน้องชาย อีกคนหนึ่งที่เขา อยู่แถวๆนั้นนะพี่อยู่ในละแวกนั้นเนาะเขาทำงานอยู่แถวนั้น
อืม
ก็เลยว่า เราไปดื่มกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่
ดี
ผมก็เลยออกไปดื่มคนเดียวแต่น้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยเขาไม่ดื่มนะครับเขาก็พักผ่อนเขาก็คุยกับแฟนอยู่ที่ห้อง ผมก็ออกไปจนกระทั่งสักประมาณเที่ยงคืนครับพี่ กลับมาห้องประมาณเที่ยงคืนผมกลับมาพร้อมน้องชายคนที่อยู่พิษณุโลกอ่ะ นัดกันก็เดินประมาณว่าเรามาต่อกันที่ห้องไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ป่าจำได้เลยครับว่าไม่ได้ดื่มมากนะครับเหมือนแบบ พอเป็นกระแสอ่ะนิดๆหน่อยๆไม่ได้เมาอะไร
ครับ
พอเรื่องมันเกิดขึ้นที่ผมสงสัยอ่ะ นะครับอยากให้หาคำตอบร่วมกันเนาะเพราะว่าไม่ ที่ผมสงสัยก็คือ พอเปิดลิฟต์มาพี่ ห้องที่มันติดห้องผมขวามือใช่ไหมครับ ตอนแรกที่เราเช็คอิน ประตูมันก็ปิดปกติ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ผมอ่ะไม่ได้สังเกตนะว่ามันมีอะไรหรือไม่มีอะไร พอเข้ามาปุ๊บน้องคนที่ กลับมาจากข้างนอกกับผมอ่ะน้องคนที่นัดไว้พิษณุโลก พอเดินผ่านห้องนั้นอ่ะ ผมเห็นเขาแบบ ผงาพี่เหมือนแบบหันไปดูแล้วผงาว่าแบบ ผมก็ แต่ผมไม่ได้คิดอะไรไงผมก็เหมือนประมาณว่า ผงาอะไรวะอะไรเงี้ยพี่
เออ
ครับ ก็เลยเหมือนประมาณว่า อ่ะไม่เป็นไรก็เข้ามาในห้องก็ ดื่มกันอีกนิดหน่อยๆประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงประมาณใกล้ๆตีหนึ่งน้องผมก็เลยขอตัวกลับ ผมก็เลยอาสาว่าจะไปส่งเพราะว่าผมเป็นคนเอารถไปรับเขามาเนาะ ตอนออกไปข้างนอก ทีนี้พี่เรื่องมันเกิดขึ้น ตอนที่เราจะกลับนี่แหละ ปรากฏว่า ผมอะหากุญแจรถ ไม่เจอพี่ หายังไงก็ไม่เจอตอนแรกเข้าใจว่าลืมไว้ที่รถ แต่มันก็ไม่น่าถึงขนาดว่าเข้าใจว่าลืมไว้ที่รถนะพี่ก็เลยตัดสินใจลงไปถามรปภที่เขาเฝ้ารถอยู่ว่าผมลืมไหมอะไรไหมปรากฏว่าไม่มีพี่กุญแจก็ไม่ได้คาอยู่รถไม่ได้อยู่ที่รถ
อ้าว
ไปถามที่ฟอนต์ก็ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นฟอนต์มันตี 1แล้วใช่ไหมพี่
เออ
ลงไปกับน้องสองคนอ่ะพี่ แล้วแบบ หายังไงก็หาไม่เจอพี่สุดท้ายก็กลับมาหาที่ห้องก่อนพอกลับมาหาที่ห้อง หาอย่างไรก็ไม่เจอให้น้องอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ดื่มนะพี่ที่เขาอยู่ ถึงขนาดว่า ล้วงหมายถึงว่าค้นกระเป๋าแล้วก็เลิกผ้าปูที่นอนในห้องนะพี่
โอ้โห
มาดูเลยว่าเจอไหมไม่เจอครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆพี่ยังไงก็ไม่มีคือแบบประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะจนแบบ ไปถามรปภข้างล่างก็ไม่มี เราก็เอ๊ะมันจะหลงลืมได้ยังไงในเมื่อเราซื้อเข้ามาพี่เราไม่ได้ออกไปไหนอ่ะนึกภาพออกไหมฮะ เราไม่ได้แบบออกไปไหนเลย ผมก็เลยว่าน้องผมก็เลยน้องคนที่ดื่มกับผมอ่ะก็เลยแบบ จะขอ ออกไปสูบบุหรี่อย่างนี้เถอะ ก็เลยเปิดประตูห้องออกมาพี่
อืม
ก็คือไปจะไปสูบด้วยกันระหว่างนั้นอ่ะนึกไม่ออกนะพี่เนาะ
ครับ
ผมหันไปอ่ะพี่ ออกประตูห้องมาซ้ายมือผมกับน้องผมสองคนนะพี่มั่นใจว่าคือเรื่องนี้ไม่ได้เห็นคนเดียวไงพี่ ว่าเฮ้ยตรงนั้นมันเหมือนเป็นระเบียง หมายถึงว่าซ้ายสุดทางเดินนะพี่
อือฮึ
ก็เลยบอกเฮ้ยเราไปตรงระเบียงนั้นไหมไปสูบตรงนั้นไหมอะไรอย่างงี้ไงเพราะในห้องมันสูบไม่ได้ไม่มีระเบียงไงพี่
อืมไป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 กัน
ครับ ปรากฏว่าโอเคปะเดินไปกัน พี่เชื่อไหม ผมเดินไปกันอ่ะ พอใกล้จะถึงอ่ะพี่จากที่เห็นเป็นระเบียง มันเป็นผนังทึบๆตันๆ แล้วผมกับน้องผมอ่ะพี่แบบพังงะเลยอ่ะแบบว่าเฮ้ยเดินมาอะไรกันอ่ะ ซึ่งแบบ ตอนนั้นนะพี่ผมแบบงงว่าผมหันมามองหน้ากันว่า เฮ้ยเห็นปะ เห็นใช่ไหมว่ามันเป็นระเบียง
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกที่คุณมองไปฝั่งนู้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นระเบียงนั่นเท่ากับว่า จุดสุดท้ายของฝั่งนู้นมันจะต้องดูมืดๆดูเหมือนแบบทะลุตึกไปแล้วก็เป็นท้องฟ้าอะไรอย่างนี้ถูกไหมมันจะต้องมืดก่อน
ใช่เหมือนเป็นระเบียงเหมือนว่าเหมือนพอเป็นระเบียงออกไปฝั่งถนนนะพี่
อืมแต่ทีนี้พอคุณกับเพื่อนเดินเข้าไปใกล้ๆภาพมันเปลี่ยน กลายเป็นเหมือนกำแพงกำแพงในที่นี้ที่มันตันเนี่ยมันเป็นสีอะไร
สีขาวพี่เป็นตึกแบบตันเลยจริงนะคือผมแบบผมกับน้องอ่ะเดินไปจะถึงแล้วพี่คือทางสุดทางเดินมันจะประมาณสัก50
เอ้ย
เมตรอะไรประมาณนี้ไม่เกินหรอกพี่ แต่พอเดินไปใกล้จะถึงอ่ะ ผมกับน้องผมงงอ่ะพี่มือก็คาดแบบกำลังจะเตรียมอะไรขึ้นมาสูบใช่ไหมพี่ ผมกับน้องผมมันหันมามองหน้ากันเลยอะครับว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเห็นใช่ไหมว่าเป็นระเบียงอ่ะไม่งั้นจะเดินมาด้วยกันทำไมอะพี่
ครับ
น้องผมแบบเฮ้ย ผมบอกก็เลยบอกว่า ผมว่ามันแปลกๆละอะไรอย่างนี้ไงฮะ ก็เลยเหมือนประมาณว่าแบบ เอาอย่างนี้เดี๋ยว น้องกลับเองก็ได้เดี๋ยวเดินกลับแต่พี่อ่ะ ลงไปส่งผมข้างล่างได้ไหม
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคกุญแจหาไม่เจอแล้วก็ผมอ่ะคิดถึงขั้นว่า เดี๋ยวไปตามช่างมาปั๊มอะไรพวกนี้คือผมคิดว่าหาไม่เจอแน่ๆแล้วครับพี่
ครับ
ปรากฏว่าอย่าลืมว่าตอนเราเดินกลับไปขึ้นลิฟต์ มันต้องเดินผ่านห้องที่เป็นประตู connect ใช่ไหมพี่
อา
ผมเดินไปขากลับอะพี่ขามา ไม่ได้สังเกตแต่ขากลับ น้องผมสะกิดให้ดูพี่ ทำไมประตูมันเปิดอะแล้วข้างในมันมืดๆอะ
เฮ้ย
เหมือนแบบพี่รีบเข้าไปรีบเข้าไปหมายถึงว่ารีบเข้าไปในลิฟต์นะพี่
ประตูห้องเปิดเหรอ
ใช่แล้วมืดมิดเลยครับ
เออ
คือถ้าเรามองว่าเราเห็นคนเดียวเราอาจจะตาฝาดพี่แต่ไอ้คนเห็นก็คือไอ้คนที่ เป็นน้องผมอะที่ผมต้องลงไปส่งอะพี่ แบบสะกิดเลยอะแบบรีบเดินรีบเดินคือมันต้องเดินผ่านอยู่แล้วใช่ไหมพี่เพราะว่ามันออกลิฟต์มาขวามือเจอเลย
ครับ
จนลงมาข้างล่างพี่แล้วก็แบบออกมาหน้าฟอนต์อะหน้าโรงแรม น้องผมแบบสั่นเลยพี่แบบประมาณว่าแบบ พี่ เห็นไหมว่ามันเปิดอะไรอยู่มืดๆอย่างเงี้ยพี่ น้องผมบอกว่าแต่ผมอะพี่ไม่เห็นว่าอะไรอยู่ข้างในคือผมไม่กล้ามองด้วยแหละผมพูดความจริง
ครับ
แต่เห็นว่าประตูเปิดพี่ ผมก็เลยบอกว่า พี่ตอนขามาเช็คอิน ประตูมันไม่ได้เปิดนะพี่แต่มืดมิดแหละภาพที่เห็นอะคือมืดมิดแต่น้องผมอะ บอกผมว่า มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเป็นเงาเทาๆ
อุ๊ย
ตอนขอโทษทีพี่ผมเล่าข้ามไป ตอนที่ลงมาถึงข้างล่างชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่
ครับ
ผมเห็นผู้ชายเสื้อแดงเห็นจะๆเลยพี่แบบเดินสวนเข้ามาในห้องแบบในลิฟต์เลย
ผู้ชายเสื้อแดง
ใช่ครับแต่เราก็เหมือนหลีกทางให้เขาเหมือนผมกับน้องผมแบบแยกกันไปคนละฝั่งเห็นแบบเปิดมาปุ๊บเจอเลยเขาเดินเข้ามาพี่
อืม
แต่ไม่ได้มองตามเขาไปว่าเขาขึ้นลิฟต์ไปยังไงแต่คือเรา หลอนจากข้างบนแล้วไงพี่เราก็รีบออกมาข้างนอกก่อน
ครับ
ใช่ ก็เลยน้องผมก็เลยเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเห็นไหมอ่ะผมอ่ะไม่เห็นแต่น้องผมอ่ะเห็นแต่สิ่งที่นิวเห็นอ่ะคือห้องที่มันคอนเนคกับผมอ่ะ ทำไมประตูมันเปิดอ้าไว้ครึ่งนึง แล้วมันมืดมิดเลยพี่
อะฮะ
แล้วพี่ลองคิดดูว่าตีหนึ่งอ่ะมัน มันจะมีใครไปเปิดห้องไว้อย่างนั้นนะ
ไม่มีหรอก พนักงานอะไรเขาก็น่าจะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาทำงานยกเว้นแม่บ้านรอบดึกแต่แม่บ้านก็ณขณะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเห็นแล้วล่ะแค่ช่วงเวลาที่เราเดินไปจะไปสูบบุหรี่แล้วกลับมาอย่างนั้นน่ะ เออ
ใช่พี่มันมีสองเหตุการณ์สองสามอย่างที่มันแปลกๆไงพี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างแรกกุญแจหายอย่างที่สองพอไปสูบบุหรี่เห็นระเบียงกลายเป็นผนังอย่างที่สามคือห้องที่มันติดกันนั้นอยู่ดีๆทำไมเขาเปิดไปครึ่งนึง
อืม
แล้วก็ตอนที่เราสวนมาแต่ผู้ชายเสื้อแดงที่เดินสวนขึ้นไปตอนตีหนึ่งนั้นน่ะผมไม่ยืนยันนะว่าเป็นอะไรเพราะผมไม่ได้มองตามพี่
ครับ
เหมือนประมาณว่าเขาเดินเข้ามา แบบสวนเข้ามาผมก็รีบออกไปข้างนอกเลยไม่ทันได้โดนตัวไม่อะไรเขา
อืม
ครับ ก็คือสิ่งที่ผม เจอแล้วก็เลยแบบว่าผมก็เลยเดินออกไปส่งน้องแล้วก็น้องเขาอยู่ไม่ไกลมากเขาก็เดินกลับพี่
อืม
ผมก็ ทีนี้จุดสำคัญก็คือผมไปส่งคนเดียวอีกคนนึงนอนอยู่ห้องใช่ไหมพี่ ขากลับนี่แหละผมต้องกลับคนเดียวพี่
อือฮึ
เชื่อไหมว่าผมก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมานะพี่ แล้วผมก็หันไปดูห้องนั้นนะ สิ่งที่ผมงงมากคือประตูมันยังเปิดอยู่เลยพี่
อุ๊ย
แต่ผมไม่มองนะพี่ผมแบบ จำเลยอะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนอนเลยครับ
อืม
ไอ้คนที่อยู่ห้องกับผมที่เป็นน้องชายที่เป็นเพื่อนที่ผมไอ้คนไปสอบอะพี่ ไม่เจออะไรนะ
ครับ
ก็นอนหลับแบบหลับสบายไปแล้ว ผมก็ โอ้โหด้วยความที่มันเจออะไรแบบนั้นเนาะพี่มันทั้งตกใจทั้งเครียดแต่ตอนนั้นอะเครียดเรื่องกุญแจมากกว่า ก็เลย พยายามข่มตาหลับในคืนนั้นพี่ ปรากฏว่า ตอนคืนนั้นอะ ผมฝันพี่
เออ
แต่ไม่เห็นตัวนะเป็นเสียงผู้หญิง
อืม
มากระซิบข้างหูผมว่า เป็นอะไร แค่หยอกเล่นเฉยๆหรอก
เฮ้ย
ได้ยินอย่างนี้จริงๆพี่
เสียงผู้หญิง
แล้ว
อืม
ใช่ครับเป็นเสียงผู้หญิงอายุไม่เยอะหรอกครับน่าจะ20กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
เหมือนได้ยินแค่เป็นอะไรแต่ไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรนะพี่ ได้ยินแบบเหมือนมันมีคนมากระซิบข้างหูเราแค่หยอกเล่นเฉยๆหรอก แล้ว ผมนอนหงายอ่ะพี่แล้วผมแบบเหมือนว่าเอามือกุมไว้ตรง เขาเรียกอะไรนะตรงหน้าท้องอ่ะเนาะ
อืม
พี่เชื่อไหม ผมตื่นขึ้นมาเช้าแล้วพี่7 โมงประมาณ6 โมงเช้าเพราะว่ามีอาหารเช้าเนาะ กุญแจวางอยู่บนหน้าอกผมอ่ะพี่
เฮ้ย
แล้วมือผมกุมไว้ไอ้ที่ผมพูดเรื่องจริงนะพี่คือแบบ
เฮ้ย
คือแบบ ไม่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอะหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกๆวันนี้
กุญแจเนี่ยวางอยู่บนอกเดี๋ยวนะ
แล้วมือผมกุมไว้นึกภาพออกไหมครับ
มือกุมไว้ด้วย
ใช่
เค
ผม คืองงมากพี่จากเมื่อคืนที่ผมเล่าให้พี่ฟังใช่ไหมว่าแบบคิดเลยว่าเดี๋ยวจะไปตามช่างกุญแจอะไรแบบคือหาเบอร์โทรไว้แล้วอ่ะ
เออเออแล้วตอนนั้นที่คุณตื่นขึ้นมาเนี่ยได้หันไปมองข้างๆไหมไอ้น้องเนี่ยเขาหลับอยู่หรือเขาตื่นแล้ว
น้องผมหลับอยู่ไม่รู้เรื่องพี่
ยังหลับอยู่ด้วย
ใช่ครับแต่เช้าแล้วดูนาฬิกาตอนนั้นคือ6 โมงแล้ว6 โมงเช้าแล้วครับ
โอ้โหแล้วกุญแจที่คุณบอกว่าคุณหาทั้งคืนเนี่ยผมอยากเห็นอยากรู้ว่า ในกุญแจนั้นน่ะ มันมีกี่ดอกมันเป็นพวงไหมหรือว่ามันจะมีพวกแบบ อะไรที่ห้อยกับพวงกุญแจอะ
เป็นพวงพี่เป็นพวงแค่มีหนึ่งดอกมีกุญแจบ้านกับกุญแจรถแค่นั้นมีสองดอกเนาะ
สอง
ห้อยกัน
สองดอกเออ
ใช่ครับแล้วก็เป็นพวงกุญแจแบบ เล็กๆอันหนึ่งครับ
โอ้ ก็ถือว่าก็ใหญ่อยู่อันดับหนึ่งอะระดับหนึ่งซึ่งถ้าเทียบกับแค่ดอกดอกเดียวเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยใหญ่กว่าถูก
ไม่ครับ ไม่อยู่แล้วพี่เพราะปกติเรากุญแจรถกุญแจบ้านเราก็ต้องทำเป็นพวงนะพี่เนาะเพราะเพื่อให้มันหาได้ง่ายไง
ครับ
ซึ่งผม งงมากเลยพี่แบบ มันทั้งคือตอนนั้นนะในความรู้สึกตอนนั้นทั้งดีใจว่าไม่ต้องเสียเงินสองคือ มันจะเป็นไปได้เหรอในเมื่อเมื่อคืนเนี้ยลงไปถามรปภ.ก็แล้วพี่ค้นห้องทั่วแล้ว น้องคนที่ช่วยอ่ะถึงขนาดเลิกผ้าปูที่นอนขึ้นมา
อืม
เขาก็ไม่ได้ดื่มนะพี่
ครับ
แล้วถ้าจะแกล้งกันอ่ะผมจะต้องลงเดินไปส่งน้องทำไมจะให้น้องกลับใช่ไหมพี่มันไม่ใช่เรื่องเลย
ถูก อืม
คือผมแบบงงมากๆเลยพี่แบบแล้วก็มันคือสิ่งที่แบบ ผมเองเนี่ย ก็ยังหาคำตอบไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีหลายๆสิ่งที่เจอในคืนเดียวครับ
เออ
ใช่พี่พอเราเสร็จแล้วเราก็เก็บห้องกลับไม่ได้แบบ ไม่ได้อันนั้นเลยอ่ะแต่ก็ได้ถามกับน้องคนที่เขาอยู่พิษณุโลกเขาทำงานอยู่แถวนั้นน่ะเนาะ ผมก็ถามว่าเฮ้ยพอรู้ประวัติไหมเนี่ยว่าโรงแรมนี้มันเป็นยังไง เพื่อนน้องผมก็เลยไปถามเพื่อนที่ทำงานให้เขาก็บอกว่าโรงแรมนี้มันเป็นโรงแรมเก่าแล้ว
เข้าแล้ว
แล้วไม่แน่ใจว่าเขารีโนเวทมาจากอีกโรงแรมหนึ่งหรือเปล่าแต่เหตุที่เกิดอ่ะ ไม่ทราบจริงๆที่ว่า มันมีต้นสายปลายเหตุอย่างไร
อืม
ครับ แต่น้องคนที่อยู่พิษณุโลกเขาบอกว่าพี่มันไม่ปกติจริงๆนะ
นั่นน่ะสิ
ผมก็ไม่เคยเจอเพราะว่าทำไมมัน ถึงเป็นอย่างนั้นไง
อืม
หนึ่งหากุญแจไม่เจอสองจะออกไปสูบบุหรี่เห็นจะเห็นทั้งสองคนคือชวนกันไปพี่ไม่ได้เดินไปคนเดียวนะพี่แบบว่าตรงนั้นเห็นระเบียงเดินไปอ่ะ เป็นผนังอ่ะมันเหมือนมีอะไรบังตาสักอย่างอ่ะผมกับน้องผมพังงะคู่เลยพี่แบบเฮ้ย เห็นใช่ป่ะว่ามันเป็นระเบียงอ่ะ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ น้องผมสะกิดว่าเฮ้ย พี่ ทำไมเปิดห้องไว้กลางคืนดึกๆดื่นๆวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือไอ้ห้องที่มันคอนเน็กกับเรานั่นแหละครับพี่
ที่มันปิดประตูยังไงมันก็ถ้าไม่ได้ เช็คอินคู่กันจะเข้าไม่ได้
ครับ
อืม
ส่วนผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเราก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นคนเที่ยวเหมือนเราก็ได้เพราะช่วงนั้นก็น่าจะตีหนึ่งกว่าเนาะแต่
โอ้
เราก็เห็นในสภาพที่ปกตินะพี่แต่ที่มันตกใจก็คือเปิดลิฟต์มาเขาฟึบเข้ามาเลยอะพี่
เหมือนเขาฟึบในที่เนี้ย ผมฟังคุณแล้วเหมือนกับคุณยัง พยายามอยากจะสื่อให้พวกเราได้รู้ว่าการฟุบเข้ามาของผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยอ่ะโอเค
มันต้องพังงาพี่
ลิฟต์เปิดก่อนถูกป่ะปึ๊บ
<laughs> ใช่
คนที่จะเข้ามาในลิฟต์เนี่ยจะต้องเหมือนแบบอ่ะกวาดสายตามองดูก่อนว่ามีใครอยู่ในลิฟต์บ้างจะได้แบบหลบหลีกก่อนไหมเผื่อจะมีคนจากข้างในเดินออกมาแต่เนี่ยที่คุณเล่ามาเหมือนกับพอลิฟต์เปิดปุ๊บเขาฟึบเข้ามาเลย
ใช่ ใช่พี่
โอ้ เขาเป็นคนไทยใช่ไหม
เป็นคนไทยพี่ก็เหมือนแบบมันเหมือนแบบตัดผมประมาณเหมือน ผมสั้นรองทรงทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
แต่เห็นว่าใส่เสื้อสีแดงกางเกงยีนอะไรแบบเนี้ย
เมาไหมหรือว่าปกติ
คือเรา เอาจริงๆนะพี่ตอนนั้นคือหลอนจากห้องข้างบนใจอะจดจ่อแต่เรื่องห้องข้างบนกับกุญแจพี่พอเขาฟึบเข้ามาเราก็ตกใจเขานะแต่เขาไม่ตกใจเราอะพี่พอประตูเปิดปุ๊บเขาพุ่งเข้ามาเราก็เหมือนเบี่ยงตัวออกไปอะพี่
อืม ครับ
แล้วเราก็คุยกันเรื่องนั้นแต่เราผมก็ไม่ได้หันไปดูว่า เขาขึ้นไปยังไงอะไรถึงห้องไหมอะไรเงี้ยพี่แต่
อืม
ที่มันพีคคือ เสียงที่บอกอะว่าเออ เป็นยังไงแค่แกล้งเล่นเฉยๆหรอก
แกล้งเล่น
เป็นเสียงผู้หญิงพี่
ตรงนี้คือ keyword สำคัญของเรื่องนี้เลยในฝันนะ ที่เป็นเสียงของเด็กผู้หญิงวัยรุ่นนะ
ครับ ใช่
อืม
แบบคิกคิกคิกอย่างเงี้ยคือตอนแรกผมฝันคือฝันได้ยินเสียงหัวเราะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็แบบมาด้วยคำพูดแบบเป็นยังไงอ่ะก็แค่แกล้งเล่นเฉยๆหรอก
อืม อืมเข้าใจ
ครับ
อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เป็น scope ที่คุณเจอมา
ครับพี่แล้วก็
โดยรวม อืม
ครับ
ครับ แล้วทีนี้จะมีเรื่องราวที่ผมอาจจะยังสงสัยอยู่บางจุดนิดนึงนะฮะก็คือจุดแรกที่คุณนิวเดินขึ้นมาเนี่ยนะครับกับเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยขึ้นมาบนห้องมาดื่มกันต่อเนี่ยจังหวะแรกที่คุณบอกว่าเพื่อนของคุณเนี่ยพอเห็นห้องที่อยู่ติดกับคุณแล้วเขามีความรู้สึกแบบผงะณจุดเนี้ย
ได้ ครับ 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 ใช่
เราได้ถามเพื่อนไหมเฮ้ย มึงเห็นมึงผงะ เจออะไรวะมึงเห็นอะไรวะครั้งแรกอะ
คือเข้ามาในห้องแล้วพี่ก็เลยถาม
เออ
น้องมันก็ไม่กล้าพูดพี่มันก็เหมือนประมาณว่า ไม่แน่ใจอ่ะไม่มีมันคือไม่พูดเลยพี่
อืม
คือเขายอมมาเฉลยตอนสุดท้ายไงว่าเขาเห็นตั้งแต่เขาขึ้นมาแล้วว่า เหมือนเห็นอะไรดำๆแล้วห้องมันเปิดแต่ตอนที่ขึ้นมาน่ะพี่ผมยอมรับว่าผมไม่ได้สังเกตแล้วผมก็
โอ้
รู้สึกว่า ห้องมันก็ปิดนะ
พูดง่ายๆก็คือเราก็ไม่ได้สังเกตก็คิดว่าห้องมันปิดแหละแต่ไอ้เพื่อนเราอะเฮ้ยประตูมันเปิดว่ะแล้วก็มันมืดๆข้างในแล้วก็เหมือนอะไรกุ๊กกักเทาอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
โอ้มารู้ตอนหลังว่า ว่าเพื่อนก็เห็นว่าประตูเปิดเฮ้ยน่ากลัวว่ะ แล้วก็อีกอย่างคือ กุญแจเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากนะถ้าเกิดว่า
ใช่พี่
มันจะหายไปอ่ะ
คีย์มันอยู่ตรงนี้ไง
เออ
คือผมอะงงมากเพราะเรื่องนี้มันประหลาดคือถ้าเราเจอเนี่ยอาจจะตาฝาดไหมอาจจะดื่มเยอะไหมแต่ผมรับเลยว่าวันนั้นไม่ได้ดื่มเยอะแล้วคนที่เจอพี่ดัน มีคนร่วมอยู่กับเราอะพี่
อืม
ผมก็เลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกนะแล้วผมอะไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิตคือ10 กว่าปีก่อนผมสมัยผมเป็นนักศึกษาผมเคยมาเล่ากับพี่ป๋องครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเจอที่ปายนะพี่เนาะ อันนั้นน่ะ ผมก็เห็นเป็นตัวเป็นตนนะแต่ก็เป็นคนปกติพี่
อืม
แต่ครั้งเนี้ยมันไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนอะไรแต่ว่า กุญแจพี่มันอยู่บนอกเราได้ยังไงอ่ะ
ใช่ จะบอกว่า
แล้วถ้า
ต่อ
ขออนุญาตพี่ถ้าผมจะอำน้องอ่ะผมจะลำบากลงไปหามรปภ.ขึ้นมาค้นห้องให้เหนื่อยทำไมพี่ แล้วถึงขั้นต้อง
โอ้
search ดูแล้วอะว่าจะ หาช่างคนไหนมาปั๊มกุญแจให้
ถูก
ต้องขึ้นลง3 รอบนะพี่ถ้าพูดกันง่ายๆ
จะลำบากตัวเองทำไมก่อนนั้นนะช่วงเวลาที่ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาเอ้าเพื่อนไอ้น้องที่นอนอยู่ในห้องเนี่ยเขาก็หลับอยู่แล้วเราจะไปโชว์เนี่ยเอ้ากุญแจนี่ไงจะโชว์ให้ใครดูอ่ะก็น้องหลับอยู่
อืม ครับ ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือพูดก็พูดนะ มันแยกไปได้สองประเด็นนะคุณนิวฮะคืออย่างนี้
ฮะ ครับ
ทางหลักการก่อนแล้วกันทางหลักวิทยาศาสตร์ก็คือหนึ่งเนี่ย
ครับ
หลักวิทยาศาสตร์นะคุณอาจจะไปดื่มมาแล้วก็เกิดความมึนเมาแล้วในจังหวะที่ อาจจะเผลอเรอหรือเปล่าหรืออาจจะแบบซ่อนอยู่ในกางเกงแล้วลืมแล้วจังหวะแบบหลับไปตื่นขึ้นมาแล้วมือไปล้วงแล้วก็กำอยู่ในมืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่มันจะขัดแย้งก็คือ
ใช่
<coughs> สิ่งที่คุณกับเพื่อนน่ะโดยเฉพาะเพื่อนคุณบอกครั้งแรกที่เดินขึ้นมาบนห้องแล้วเห็นว่าห้องข้างๆประตูเปิดอยู่อันนี้มันย้อนแย้งในหลักวิทยาศาสตร์
อืม
แต่สองก็คือหลักที่เป็นสิ่งเร้นลับจริงๆเรื่องของ
ใช่พี่ ครับ
keyword สำคัญก็คือผู้หญิงที่เข้ามาอยู่ในฝันเนี่ยเขาอาจจะแกล้งคุณก็ได้ทีนี้คำถาม เลยกลับไปถามว่า จังหวะที่คุณเข้าไปอยู่ในห้องเนี้ยคุณมีการแก้เคล็ดด้วยการเอาเหรียญไปวางตรงนั้นไหมสลับรองเท้าหน้าห้องหรือเปล่า
ฮะ
ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลยพี่เพราะว่าตอนนั้นน่ะด้วยความที่ก่อนหน้านั้นน่ะเราไปพัก
ไม่ได้ทำเลย
สกพที่ขอนแก่นใช่ไหมพี่เราไม่เจออะไรไงพี่โรงแรมนั้นน่ะเราก็ชะล่าใจเราก็เหมือนประมาณว่า
อืม อืม
ผมอ่ะ ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มานานเป็นสิบสิบปีแล้วพี่ด้วยความแบบชะล่าใจเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็มัวแต่นึกถึงเพื่อนที่อยู่ท้องที่ได้ว่าจะออกไปสังสรรค์ข้างนอก
อืม
เลยเอาของวางปุ๊บออกเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม นะ
ใช่
น่ากลัวเอากุญแจไปซ่อนแต่ยังดีที่เขาก็ถ้าคิดว่าเป็นผีจริงๆอ่ะเขาก็ยังคงปรารถนาดีอ่ะยังไม่ต้องไป
เจตนาดี
ไม่ต้องไปปงไปปั๊มอืม
อาจจะไม่ ให้เราขับผมมองว่าเขาอาจจะแบบเหมือนประมาณว่าถ้าเราออกไปด้วยสติแบบนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรหรือเปล่าพี่
เอออันนี้คุณคิดดีอันนี้คิดดี
ผมมองอย่างนั้นนะ
ใช่
ผมมองว่าเฮ้ยแต่มันถึงต่อให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเราไม่เมา
ครับ
แต่ดึกดึกดื่นดื่นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงพี่
ถูกต้องนะฮะเอออันนี้ใช้ได้ นะครับ
ครับ
นะอันนั้นก็
ก็เลยพยายามมองไปเรื่องในแง่ดีไปแต่ว่าหาเหตุผลกับมันเนี่ยทุกวันนี้ ก็ยังหาไม่ได้พี่เพราะว่าคนที่เขาไม่ดื่มในห้องอะพี่เขาก็ช่วยหาช่วยค้นทุกอย่างเลยนะพี่ไม่มีจริงๆ
โอ้ ก็มี ขนาดรื้อผ้าปูมันก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ใช่ครับถ้าเจอสมมติว่าโอเคพี่ผมจะพยายามคิดอย่างนี้นะฮะว่าถ้าผมอยู่ห้องคนเดียว ผมอาจจะมึนเมาหลงลืมอันเนี้ยเป็นไปได้
อืม ถูก
แต่นี่ช่วยกันหา3 คนพี่
ครับ
ถึงขั้นเดือดร้อนไปหารปภจนตอนเช้าเขาถามว่าหาเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่านะถ้าไปแซะดีๆ
ไม่ make sense ตรงเนี้ย
นะ ถ้าไปแกะไปแซะไปแบบเอ้ยให้ค่าขนมค่าอะไรนิดๆหน่อยๆไปแบบพี่ยามบอกหน่อยที่บอกหน่อยผมว่าต้องเอ่ยผมว่าต้องมีเปิดปากอะถ้ามีแบงค์ม่วงๆซะหน่อยนะโอ้เยอะไปไหมเอาแบงค์แดงๆก่อนต้องมีนะเออ
ครับ <laughs> อืม ครับ
โอ้โหเรื่องนี้คุณผู้ฟังฮะต้องบอกเลยว่าเอาตรงๆเลยนะผมเป็นคนซื่อคนแบบคนบ้านนอกสุพรรณเรื่องเนี้ย
ครับ ครับ
ไม่มีผีสักตัวเลยไม่มีเลยแต่การเล่าเนี่ยเฮ้ยฟังแล้วหลอน
ใช่พี่
นี่
หลอนพี่ถ้าพี่เป็นผมนะ
ถูก
พี่จะหลอนมากคือหลอนในความรู้สึกคือ เฮ้ย ไอ้ภาพที่เราเห็นเป็นกำแพงคืออะไรและไอ้ที่น้องสะกิดเราพี่และไอ้จุดที่เราขึ้นมาเราลืมนึกไปว่าเรามาส่งน้องคนเดียวอีกคนหนึ่งหลับไงพี่
อืม ครับ
ไอ้ตอนขึ้นเนี่ยผมกลัวมากเลยพี่แบบคือเราช็อกเอาง่ายๆในความรู้สึกตอนนั้นอ่ะเราจะห่วงแต่เรื่องกุญแจพี่
อืม ครับ เข้าใจเข้าใจ
แต่ขอขากลับปุ๊บเฮ้ยนึกได้ว่า ไอ้เรื่องห้องเนี่ย ซึ่งขากลับที่ไปยืนยันนะว่าเห็นกับตาว่าประตูมันเปิดแต่ไม่กล้ามองเข้าไปจริงๆครับ
เออ
อืมครับ
นะฮะแหมพูดตรงๆนะเรื่องนี้ถ้าสมมตินะเอาไปเป็นเหมือนแบบละครสั้นแบบช่วงเบรกพักโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเป็นช็อตสั้นๆเนี้ยผมมองว่าผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเหมือนตัวประกอบตัวหนึ่งอะที่เขาจ้างมาวันหนึ่ง800
ครับ
500อะไรเงี้ยเอาเข้ามา
อะไรอย่างนั้นพี่อืม
ในฉากหน่อยเว้ยให้มันดูหลอนๆอะไรเงี้ยให้ไปคิดต่อยอดเอาอะไร
ครับ ครับ
เอาได้ฮะนั่นก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดฮะที่คุณนิวให้ชื่อว่าแค่แกล้งเล่นซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคิดไปในทางบวกนะฮะหรือว่าอาจจะคิดไปในทางแบบ สิ่งเร้นลับก็ได้เรื่องผีก็ได้ก็สุดแท้แต่ขอให้ทุกคนนั้นฟังกันอย่างแบบโอ้สนุกละกันนะครับแต่จริงไม่จริงไม่รู้แหละ
ใช่ ใช่พี่ฟังเป็นบันเทิงแล้วกันผมก็พยายามให้คำตอบตัวเองด้วยแง่ดีก็คือเหมือนประมาณว่า
ได้
เราดื่มไม่ขับอะดีที่สุดพี่
ดีแล้วก็เรื่องนี้เพิ่งผ่านมาได้1ปีขอบคุณมากเดี๋ยวครั้งหน้าโอกาสหน้าเราจะมาฟังเรื่องที่ปายสมัยก่อน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะโอเค
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ได้ครับ สวัสดีครับ